สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบทั้งหลายนะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งสวนมะเขือพวงครับ นี่ครับ บักนาวนี่ก็ปลูกเองนะครับ นี่เป็นหน่วยแล้วครับ พันธุ์ทูนเกล้านะครับ ต้นสูงแล้ว นี่ก็บักเขือพวง อันนี้ก็ต้นบักม่วง บักม่วงเบาครับ คันไผอยากได้ก็ติดต่อมาได้ครับเด้อ ขายบ่แพง นี่ต้นสละครับ เพาะม่วงเบาปลูกง่ายนะครับ นี่ปลูกนำข้างสวนปาล์มครับ อันนี้มัน 5 นาทีนะครับ เฮ็ดขนมได้ มันสิเป็นหน่วยนึ่งแล้วมันสิสีเหลือง อันนี้อันบักพริกกระสอบเด้อครับ นี่เฮาก็ขุดดินใส่ ดินที่มันทับถมกันหลายๆก็ได้ เฮาสิเอาแกลบมาผสมกับอันใยมะพร้าวก็ได้นะครับ อันนี้ นี่สิเริ่มปลูกแล้วครับ อันนี้สิปลูกใหม่ อันนี้เฮ็ดได้ละหกสอบครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่ครับ มาเบิ่งอันผมทดลองปลูก หม่องอันทดลองปลูกนะครับ นี่ต้นทุเรียน ต้นอันนี้ก็มี นี่ครับ อันนี้ขึ้นแล้วประมาณเดือนหนึ่งครับ เป็นหมากแล้ว นี่ ซื้อเบี้ยมาเบี้ยละ 3 บาทครับ อันนี้เป็นหน่วยแล้วครับ นี่ นี่ดกคักครับ อันนี้เก็บกินหลายเลยเด้นี่ ดอก นี่ครับ ประมาณเดือนหนึ่งนี่ นี่ใหญ่แล้ว เริ่มออกดอกแล้วเด้ครับนี่ นี่ก็ออกแล้ว นี่ นี่ทดลองปลูก ใหญ่ดีครับ ต้นใหญ่ ลำต้นใหญ่เด้ครับนี่ พันธุ์ดี อันนั้นผมสิปลูกใหม่ อันนี้สิลงอีก 20 กระสอบครับ ก็ฝากวิธีปลูกพริกกระสอบด้วยครับ คันไผอยู่ภาคใต้ มาอยู่ใต้ก็ คันปลูกนำดินมันสิหึมแล้วก็ตายเร็ว แล้วก็ปลูกในกระสอบมันสิใหญ่เร็ว แล้วก็เป็นลูกดกบ่เน่านะครับ นี่ต้นบอนหอมครับ ทูนหอม อันนี้กล้วย กล้วยอันหอมเขียวครับ ก็นำบรรยากาศมาฝากนะครับ เดี๋ยวมีคลิปอื่นๆ สินำบรรยากาศ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์